สวีดัสสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเชอรี่ไลฟ์สล็อตอีกเช่นเคยนะทุกคน มา วันนี้เชอพาทุกคนมาเล่นเกม Shaolin Soccer วันนี้เชอเอาทุนมาหมื่นสี่นะทุกคน ขอ auto ห้าสิบรอบ bet ห้าสิบก่อนละกัน ลูกรักเชอเลยนะเนี่ยใช่ปะถ้าติดตามเชอจะเห็นว่าในไลฟ์อ่ะเชอจะเล่นเกมนี้บ่อยมากแล้วก็ปังมากทุกครั้งที่เล่น แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยรักดีเท่าไหร่ วันนี้จะมาแก้แค้นหน่อยดูดีว่ามันจะดื้อไหมอุ้ย มาว่ะทุกคน ได้อยู่นะ เข้าฟรียากมาก เบิบอื้อหือก็ได้อยู่นะ นิดหน่อย ไม่รู้จะเข้าฟรีหรือเปล่า เบิบได้อยู่ ได้อยู่ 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 ตอนนี้บวกอยู่นะทุกคน มันไม่ค่อยน่ารักอะช่วงเนี้ย แต่ก่อนโอ้โหนี่น่ารักมาก ขอปรับเบ็ดหน่อยละกัน เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยน่ารักอะเข้าฟรีปุ๊บ โอ้โห ก็วอลรัวๆไปเลยสิคะ เบ็ดร้อยนะเว้ยเฮ้ย เอ้ย ไม่ลงวะ โอ้โห อยู่คนละโลกเลยอะลูกรัก เบ๊บ เพิ่มเบ็ดแล้วนะ เพิ่มเบ็ดแล้วนะ อย่าให้โมโห เบ๊บเบ๊บโอ้โห ไม่เข้าเลยอะเฮ้ย มันจะเกินปุยมุยโอ้โหว้าวรัวๆโอ้โห เกิน เบ็ดสองร้อยห้าสิบนะทุกคน ไม่ลงไม่เข้าไม่จ่าย เอ้ย เข้าแล้ว เฮ้ย เข้าเฉยเลย มาหกหมุนกัน กันหมุนฟรีลิ้นพันกันเลยกู เบิบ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 โอ้ย สวยงาม โอ้ยโอ้ยเก้าหมื่นอ่ะทุกคน อุ้ย อะไรครับเนี่ย เกินโอ้โหมาอีกดอก โอ้โหแตกแสนอ่ะทุกคน โอ้โหอุ้ย เบ็ดสองร้อยห้าสิบนะทุกคนแตกแสนน่ะโอ้โห ยังมาอยู่โอ้โห แสนกว่า อุ้ย ลูกรักลูกรักจริงๆโอ้โห โอ้โห โอ้ยแสนสองอ่ะทุกคน ตาย โอ้ย โอ้ย โอ้ยแตกโหดมากอ่ะ ขอดันต่อนิดนึงนะทุกคน น่าจะจ่ายโอ้โหยังจ่ายอยู่โอ้ย อุ้ย อุ้ยยังจ่ายอยู่นะทุกคนโอ้โหแตกโหดมาก แตกโหดมากขอลด bet เล่น bet หนึ่งร้อยต่อแล้วกันนะทุกคน ยังจะยังจะดันต่อไปเรื่อยๆนะอยากรู้ว่ามันยังจะจ่ายอยู่ไหมแต่คือแตกโหดมากอะ เฮ้ย เบิบ โอ้โห โอ้โหยังตกใจไม่หายโอ้โหแตกแสนนะทุกคน อุ้ยลูกรักจริงๆอันเนี้ย อือหือ move on จากเกมนี้ไม่ได้เลยค่ะ สมแล้วที่เป็นลูกรักเราเบิบอึ๊บเอ้ย หรือว่าจะไม่จ่ายแล้ว เฮ้ย เบิบ น่าจะไม่จ่ายแล้วหรือเปล่า เบิบเบิบ เบิบ น่าจะไม่จ่ายแล้วแหละแต่ก็เนี่ยเออจ่ายอยู่ ยังจ่ายอยู่ทุกคน โอ้โห หัวใจจะวายแตกแสนเฉย โอ้ย อึ้ง น่าจะไม่จ่ายแล้วแหละ น่าจะไม่จ่ายแล้วแหละเชื่อว่านะ น่าจะหยุดอยู่แค่นี้ หรือเปล่าเบิบ น่าจะน่าจะไม่จ่ายแล้วแหละ โอ้ย เบิบ อืม น่าจะไม่จ่ายแล้วจริงๆอ่ะ บึ๊บ เอ้ยยังไหลอยู่เอ้าเข้าฟรี bet ร้อยอีกเฮ้ย เข้าฟรีอีกแล้วทุกคน เลือกหกเหมือนเดิมนะ เลือกหกเหมือนเดิมเอ้ยยังเข้าฟรีเฉยเลยอ่ะคิดว่าจะไม่จ่ายแล้วเนี่ย เข้าฟรีแล้วจะจ่ายไหมจะจ่ายไหม ถ้าจบฟรีนี้เชอจะไม่ดันต่อแล้วนะดูทรงมันไม่น่าจ่ายแล้วอ่ะอืม โอเค <laughs> น่าจะไม่จ่าย โอ้ ยังมาอยู่แปดสิบบาทโอโอเคโอเคทุกคนเชอไม่ไปต่อแล้วนะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เชอด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะอยากให้เชอเล่นเกมอะไรคอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะบ๊ายบาย